นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวสักว่าผมก็ตกหรอกนะ โอ้ครั้งนี้ต้องใช้ทรัพยากรในโคตรจะมากเลยกรีดแล้วอ้ามันนานมากแน่ๆอ่ะ
แกเป็นตุ๊ด
มันนานมากแน่ๆคน
แกเป็นตุ๊ด
โอ้คิดสภาพไม่ออกเลยมันจะเสร็จตอนไหน
แกเป็นตุ๊ด แกเป็นตุ๊ด
อะไรเนาะ
ลุง
ลุงมีอะไร
ลุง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 
อะไรของเขาอ่ะไม่ช่างมันเถอะ
ลุงผมเจอยาพิษที่มากมายไม่มีใครที่
คุณก็มาเป็นล้างคุณเจอยาพิษ
ได้ ลุงผมมาใต้น้ำที่อันดาลึกอันดารานแล้วตอนนี้มันแคบมาก
พูดไปได้ไงอ่ะ
ลงง่ายกันขึ้นเนี่ยยากยากลุง
อะไรขึ้นยาก
น้ำใต้น้ำเลยเป็นถ้ำเล็กเท่าขี้อ่ะลุง
ๆแล้วคุณพูดมาได้ไงเนี่ย คุณพูดมาได้ไงคุณอยู่ในน้ำคุณใช้อะไรพูด
ผมเป็น ไม่ได้แค่บอดี้แต่จิกกับเฮ้ย นี่มัน
อะไร พูดเหมือนเจอตัวอะไรอ่ะจิ้งเหลนเหรอ
เฮ้ยไม่น่าก็ได้ดูเลย เฮ้ยคุณน่ารักเลย
ไหนไหนไหน ตายไปซะแล้ว
ตายแล้วคุณไปไหมคุณน่ารัก
อะไรน่ารักอ่ะ
คุณ ไปไหม พูด
ไหน
พูดไปไปเดี๋ยวผมพาไป
แล้วคุณอยู่ไหนเอาพาไปไง
ผม ผมตุยอยู่เนี่ยกำลังไป นี่อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
เออไหนก็ตุยแล้วไง อ๋อเราอยู่เตียงเซราทาจิโมสีเขียวสีส้มนี่ด้วยผมขอตัวได้เดี๋ยวผมบอกสีสีเหลืองสีสีสีขาว
ฝั่งหน้าฝั่งนะฝั่งนะฝั่งนะคุณฝั่งไหนตามผมมา
ก็สีเหลืองสีขาวมั้ง
ไหนที่มันอยู่ข้างในเสาสายลุงนะเป็นฟ้า
เห็นเสาสายลุงมีด้วยเหรอ
เป็นฟ้าฟ้า
มีฟ้าฟ้า
โคตรน่ารักเลย โคตรน่ารักเลยไปไหนแล้ววะ
อ๋อในเสาสายลุง
ที่มันมาคล้ายๆจิ้งหรีดนะตัวเล็กๆน้ำตาน้ำตาด้วยมันเล็บลิ้นนะ
พูดถูกเลยจริงเลย มันอยู่ไหนลงน้ำไปแล้วมั้ง
โอ้เดี๋ยวได้เลย
ไม่นั่นเปล่าเรือเล็ก
ไหน
หินตัวเล็กอยู่
ก็ไม่แน่เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
นี่ไงอันนี้เหรอตัวนี้เปล่า
ใช่คุณลองดูดิหน้ามันโคตรน่าเลยตอน
ไม่จิ้งเหลน จิ้งเหลนเลยอ่ะ
คุณนึกตัวจะเหยียดตัวเขาใหญ่เลยตัวนี้ ยังจะใส่ตีวานปะก็มองเพชร
โอ้ เฮ้ยในเสาอะไรอ่ะเออน่าน่าน่ากลัว โอ้น่ารักอ่ะ
คุณถ้าคุณออกมาจากเดินทางมาฝั่งนี้มั่งอะของคือแบบในสองคนเต็มเลย
คุณดูเต่าว่ายน้ำสิ เต่าว่ายน้ำแบบนั้นเหรอโอ้
นี่คือ เฮ้ย คาเฮ้ยมันแบบคาปิบาร่าไก่พันธุ์โคตรใหญ่
เออ คาปิล่าบาไก่พันธุ์มันต้องเป็นไงมัน
โคตรใหญ่
คาปิบาร่าไก่พันธุ์
มันใหญ่มากเลยโอ้โห มันใหญ่ตัวดีคุณ
โอ้โห คาปิบาร่าไก่พันธุ์
คุณมันตัวใหญ่มากคือมันใหญ่มากมันใหญ่แบบมันโตเต็มอิ่มแล้วอะโคตรใหญ่อะ
เออผมก็เคยเจอตัวใหญ่นะแต่ว่าช่างมันเถอะนะคนปล่อยมันเถอะตามสู่ธรรมชาติอะกลัวมันไกลมันเถอะแล้วมันก็จับคุณก็มือบหรอกนะคุณมันตัวใหญ่นะ
โอ้โห ถ้าพันนี้เนื้อของแต่ว่าเนื้อโคตรเยอะเลยดิ
คุณคิดเลยช่วยๆแล้วใช่ไหม อย่าทำอย่างนั้น การการการฆ่าเนื้อเสาเนี่ยคุณรู้ไหมมันอาจจะเกิดผลเสียก็ได้นะคุณอาจจะชอบเนื้อมันจนคุณกินมันไม่ได้ก็ได้อย่าหยุดกินไม่ได้อะ
Yes หยุดได้วันเวลา อุ้ยนี่มัน
การทำนี้บอกเลยว่าผมต้องใช้ไม้แหละ
ถ้ำ
และไม้จะใช้เยอะมากคุณเจ้าค่ะคุณต้องชอบมันแน่ๆแล้วผมบอกขอให้คุณชอบเลยผมตั้งใจสร้างอย่างมากเลย นะครับนะ ทุกคน
คุณ มันมีบ้านในเสาด้วยอยู่ใต้น้ำ
อ๋อว่าเสาใต้น้ำไม่เคยเห็นมาก่อนนะซึ่งก็
ลงไปแล้ว
ก็เคยเห็น
ในเสาเป็นล้านเลย <laughs> ทุกชั้นไหนทุกและสักครั้งในในเสาขึ้นบกยังอยู่อ่ะ
ไม่เสาขึ้นบอก
คาปิบาร่าอย่าไปติดเนี่ยนะ
โอ้มันน่าจะใช่บ้านนะมันเรียกว่าเข้ามันเรียกว่ากรงขังมากกว่าดีกว่านะ
<laughs> ไม่รู้มันเต็มหมดเลยทุกสายพันธุ์เลยกระดาษตัวบินได้ยังไปอยู่
มันต้องบินยังไงวะ
ว่าแต่แล้วนี่มันตัวมัน อุ้ย
อืม
นี่มันแต่
เอาละทีนี้เราก็เหลือแค่ไปคราฟรั้วนะเราจะคราฟรั้ว
คุณ คุณว่าไปได้ไหม ผมเจอเลย
มีอะไรอีกแล้วอ่ะผมว่าไปแล้วนะน้องขอวาดหน่อยวัดสักสิบล้านรอบนะ
ไปเลยคุณดูเห็นไหม จะตีวะ
ฉลามเหรอเฮ้ย baby shark
คุณคุณรีบขึ้นบอกเร็ว
ตึงดึงตึงดึง
ขึ้นบอกเดี๋ยวผมมาไปหา
ตึงดึงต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 ึง เออเออฉลามกระตูดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บอ่ะเห็นไหมเห็นไหมอะไรสูงๆบนหัวน่ะโคตรสูงเลย
โอ้ยน้องฉลามตบเออ
เอาคุณรีบวับ
ฉลามตบเมื่อกี้ว่าหางแป๊บกระแทกหน้าขอบคอหักเกือบตายเลย
คุยไหมนั่นน่ะ
อยู่ไหน
นั่น
ไหน
นั่นน่ะ
น่าเสานั่นเหรอ
ได้
เรามาเคยเราเคยมาแล้ว
ได้
ทำไม
ผมไม่มาผมไม่รู้ไงมันมี มันอาจจะมีของลึกลับอยู่ในนี้เหรอ
อืม
ว่าเพื่ออะไร
ไม่หรอกผมเป็นคนต่อนี่แหละคุณจำไม่ได้หรอ
อะไร
เออผมคือผมเป็นคนผมนี่แม่
นี่มันโกงเกม
เออ ผมตอนนั้นผมมาสำรวจคนเดียวผมก็บอกคุณไปแล้วนี่
เดี๋ยว นี่คุณฆ่าฉลามยัง
ยังผมมาผมผมเพิ่งเจอ baby shark เนี้ย แล้วทีนี้มันคือเหมือนแบบมันแบบอายะซ่าอายะทาแบบเขื่อนคนพังอะ
เกม